สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะเอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขลาว ประจำงวดวันพุธที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก มาฝากค่ะคุณพ่อคุณแม่จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเนาะและก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ วนกลับมาอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ วนมาหอดวันพุธอีกแล้วมือนี้นะคะ มีเลขลาวอีกเหมือนเดิมนะคะ เช่นเคยนะคะ ทางช่องบุญนำโชคก็จะมีแนวทางดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนสองจะมาพูดถึงแนวทางเลขลาวเนาะคลิปนี้จะรวมทั้งหมด สี่สำนักด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยเซียนสองห้องนะคะเซียนสิรินธรนะคะ น้องโอเล่ค่ะ แล้วก็เซียนโคราชนั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับผู้ใดที่เป็นแฟนคลับอาลงนะคะมื้อนี้จะบ่มีแนวทางของเพิ่นเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เนื่องโดยว่าเซียนซองได้ติดต่อไปแล้ว แต่ว่าอาลงบ่ได้ตอบรับหยังมาคุณพ่อคุณแม่สิแม่นเพิ่นยากงานนะคะกะบ่เป็นหยังเนาะผู้ใดรอแนวทางของอาลงกะอาทาเอาวันศุกร์แล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็จะมีร่วมอยู่สี่สำนักนะคะ แล้วก็ สำหรับผู้ใดนะคะที่รอแนวทางของผู้เฒ่าน้ำโชคนะคะ เดี๋ยวเซียนซองลงให้เป็นคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว หลายท่านหลายคนอาจจะโอ้ยแมวลืมเห็นบ่ว่าสั่นลืมเห็นแนวทางของผู้เฒ่าน้ำโชคบ่ฮือนะคะ ก็เลยต้องแจ้งกันก่อนเนาะว่ายังบ่ทันได้ลงให้นะคะ เดี๋ยวเบิ่งคลิปร่วมกันก่อนนะคะอ่ะบ่ต้องเว้าหลายยายห้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเซียนซองจะเริ่มกันเลยคุณพ่อคุณแม่จะได้บ่ต้องเสียเวลากันเนาะอ่ะก่อนสิไปเบิ่งแนวทางมือนี้นะคะเซียนซองจะโชว์หลักฐานเก่าก่อนวางงวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ มีของผู้ใดเขาแน่นะคะอ่ามีของน้องโอเล่คุณพ่อคุณแม่ โอ้ยน้องโอเล่นะคะงวดที่ผ่านมาคัดมาให้คักแน่คุณพ่อคุณแม่ นี่ละ เพิ่นให้ตัวเลขมาซ้ำนี่นะคะ นี่แล้วก็พร้อมย้ำมาพร้อมว่าในส่วนตัวน้องโอเล่บอกว่า คิดว่าเลขชุดนี้สิไปล่างว่าสั่น ผู้ใดที่ทุนหน่อยใส่ล่างอย่างเดียวโลด แม่นความเพิ่นอีหลีคุณพ่อคุณแม่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะเข้าเลขล่างเต็มๆนะคะสำหรับงวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะอ้าวมือนี่น้องโอเล่ก็ปล่อยมาให้คือเก่าละคุณพ่อคุณแม่ตัวเลขน้อยคือเก่านะคะ เดี๋ยวถาเบิ่งกันว่าสิเป็นตัวใดนะคะอ่า แล้วก็มีของ อ่า ของเซียนสิรินธรนะคะเซียนสิรินธรกับเขาโตวิ่งโตลูดเนาะอ่ะมีซ้ำนี่ละที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเว้าสู่กันฟังซื่อๆนะคะเฮามาเบิ่งแนวทางมือนี้กันดีกว่านะคะว่าแต่ละเซียนเพิ่นให้แนวทางมาแบบใดเนาะอ่าเริ่มกันที่เซียนโคราชเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับแนวทางเลขลาวนะคะ ประจำงวดวันพุธที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก นะคะ นี่ แนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนโคราชค่ะเซียนโคราชบอกว่าเด่นวิ่งรูดเน้นไปที่บนนะคะบนวิ่งรูดไปที่เจ็ดกับเก้าค่ะ จับคู่ชุดเน้นหกหางเหมือนเดิมนะคะก็มีห้าเจ็ด ห้าสาม เก้าสาม เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดสามค่ะ อันนี้คือตัวจับคู่ชุดเน้นนะคะ ส่วนชุดรองวันนี้สามหางนะคะรองไปที่เก้าหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าศูนย์ค่ะ ชุดกันสองหางนะคะกันไปที่เจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าสองนั่นเองค่ะ อ่าในส่วนเลขจับคู่นี่นะคะเซียนโคราชมักแห้งไปที่ห้าเจ็ด ห้าสาม เก้าสามและก็หนึ่งเจ็ดเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะโตเน้นของเพิ่นในมือนี้นะคะ มาดูในส่วนเลขสามตัวกันบ้างนะคะเลขสามตัววันนี้ก็มีเจ็ดเก้าสาม สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดห้าค่ะ ส่วนเลขสี่ตัววันนี้สามหางเช่นเดียวกันนะคะห้าเจ็ดเก้าสาม ห้าสามเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าสามเจ็ดหนึ่งค่ะ อ้าวแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาสิไปต่อสำนักที่สองแล้วนะคะ อ่าต่อสำนักที่สองนะคะเซียนสองขอต่อกันที่น้องโอเล่ค่ะอ่าคือจังที่บอกนะมือนี่กะ คัดมาให้คักแน่อีกคือเก่าสำหรับน้องโอเล่คุณพ่อคุณแม่ นี่ เอาแคนแคนโลดวสันน้องโอเล่ว่า อ้าว วันนี้นะคะน้องโอเล่บอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่หนึ่งกับห้าค่ะ ฟันเน้นๆไปที่ห้าวสัน อ่า จับคู่ให้มาแปดหางด้วยกันนะคะก็มีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสาม ห้าหก ห้าสาม ห้าแปดแล้วก็ห้าสี่ค่ะ มีเท่านี้แปดหางแคนๆน้องโอเล่ให้มานะคะพร้อมย้ำมาอีก มือนี่บอกว่าเน้นๆไปที่ล่างคือเก่าเหมือนเดิมว่าสั่น อ้าวคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ้งนะคะนี่ อ่าแคปหน้าจอไว้ค่ะ เข้าสิไปต่อกันแล้วนะคะจวดแน่จักหน่อยคุณพ่อคุณแม่ อ่าต่อกันเลยนะคะสำนักที่สามค่ะต่อกันที่พ่อเซียนสองห้องค่ะ อ่าบ้านนี่เอา <laughs> จักสีอาเอียงกระดอกกระเดียวว่าสันมันว่าอ่านี่นะคะนี่คือแนวทางเลขลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องค่ะ วันนี้เซียนสองห้องนะคะให้เลขหลักมาค่ะให้ตัวประกบนะคะให้ตัววิ่งตัวรูดแล้วก็เลขจับคู่ค่ะ เลขหลักวันนี้ก็มีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะส่วนตัวประกบก็มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งค่ะ สำหรับใครชอบวิ่งชอบรูดนะคะพ่อเซียนสองห้องบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่เก้ากับแปด เด่นมากคือเก้านะคะ จับคู่มาให้เก้าหางนะคะวันนี้ ก็มีหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งค่ะ ส่วนโตพ่อเซียนสองห้องนะคะมักแห้งไปที่หกเก้าเจ็ดเก้าและกับแปดเก้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ้าวแคปหน้าจอไว้นะคะมือนี้แนวทางของพ่อเซียนสองห้องก็น่าสนใจนะคะคือจังที่บอกนะคะเวลาอ่างวดเมื่อกี้มันพลาดเนาะนะคะแต่ว่าตามสถิติของพ่อเซียนสองห้องเพิ่นสิพลาดบ่โดนคุณพ่อคุณแม่บ่เกินงวดนะคะตามที่เซียนซองเบิงนะคะแสดงว่ามือนี้แนวทางของพ่อนะจับตามองเป็นพิเศษนะคะอ่าปิดท้ายสำนักที่สี่นะคะปิดท้ายกันที่เซียนสิรินธรค่ะ อ่า เน้นโตวิ่งโตรูดคือเกาพ่อบอกมานะคะฝากย้ำแน่ย้ำแล้วย้ำอีกนะ <laughs> ย่าน เอฟ ซี ลืมนะคะในส่วนแนวทางของพ่อเซียนสิรินธรเพิ่นจะเน้นโตวิ่งโตรูดเนาะ วันนี้เด่นวิ่งรูดไปที่สามกับสี่รองศูนย์ค่ะ อ่าวันนี้พิเศษให้เลขหลักไม้ เอฟ ซี พิจารณาด้วยนะคะเลขหลักวันนี้ก็มีสี่มีแปดมีหนึ่ง มีห้ามีสองมีเก้าค่ะ อ่าจับคู่มาให้นะคะก็มีสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สอง สี่สาม สี่เก้า ห้าเก้าค่ะ ฝากกันสองหางนะคะกันไปที่หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดค่ะ อ่ามาดูในส่วนเลขสามตัวกันบ้างนะคะพอเซียนสิรินธรให้มาวันนี้ก็มีสี่สามห้า สี่สามหก สี่สามเจ็ด ศูนย์สามแปด ศูนย์สามเก้า สี่สามเก้าแล้วก็แปดสามเก้านั่นเองค่ะ อ่า โอเคชัดเจนนะคะครบแล้วนะคะคลิปนี้รวมสี่สำนักด้วยกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ้งนะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอ่าน้องโอเล่ก็ดีนะคะเซียนโคราชก็ดีเซียนสองห้องก็ดีนะคะหรือว่าพอเซียนสิรินธรก็ดีลองพิจารณาเบิ้งดีๆเนาะแต่ก่อนสิตัดสินใจนะคะ ถ้าเบิ้งของผู้เฒ่าน้ำโชคน้ำกรคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเซียนซองลงคลิปนี้เสร็จนะคะ สิฟ้าวไปสัมภาษณ์พ่อนะคะสัมภาษณ์ตอนนี้เพราะใดคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวนี้อยู่สวนน้ำบุญน้ำโชคนะคะบ่มีคืนสันดี ต้องไปปีนกกไม้ก่อนจากเบิดนะคะ ไปหาสัญญาณก่อนจะสิโทรหาพ่อสุระได้นะคะอ่ะสำหรับเลขลาววันนี้นะคะเซียนสองก็ต้องขออวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่าน เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคนะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆกันนะคะ เย็นนี้นะคะบ่ว่าสิเลือกตามของผู้ใดนะคะ หรือว่าเลือกหยิบเลือกจับโตใดนะคะกะให้ได้เฮให้ได้มานกันสุขูสุคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท้ายคลิปนะคะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะคอยกดไลค์กดแชร์นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้เซียนสองก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณค่ะ